สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศช่วง 1 ทุ่มครับ เขาก็ปนครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้
เมื่อไปแล้วฝากกันไว้น้ำเจ้าน่ะมาถอนเมื่อไป
ปีนี้บ่ได้ฝากเลย
เอาปีนี้ไม่ได้ฝากเลย
ของอัน
ฮะ
ต้มลูกค้าข้าวต้ม
โอ้ยบ่ โอ้ พี่น้องขึ้นมาหลายละพุ่น ทุ่มหนึ่งขึ้นมาหลายละ โอ้ ปวดเนาะ
แม่น้ำกาให้มัน
ป๊าด
สองขันคือ มาพาขันหนึ่งกับเพิ่ง สี่ขัน เขาก็เอา 5 โล
ผู้
มาถ่ายรูปไปอย่างโน้นไปขายใส่โน้นนี่
ผู้สาวทางไหนเนาะขึ้นมานั่งไก่หน้าเวที
กับผู้สาวนี่แหละนี่แหละสาวสับเขา
ป๊าดมาแต่บ้านไหน
มาแต่พุ่นละพยัคฆ์พุ่นละ
ป๊าดโอ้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 ปวดเอว โอ้โอ้
มามานั่งลง
เอาเลยยาย ปวดเอว
ไปเฮ็ดหยังผัวเดียว
สอดแจ้งบ่นี่
ก็สิพุ่นตัว
ป๊าด
เอานางเอกนี่แต่งตัวมาแตะบ้านพุ่นเด้เนี่ย
ป๊าด มาแต่ไกลบ่
ไกลอยู่
ถ้าการกินข้าวกินน้ำหรอแม่
กินแล้วจังมาเปล่าแห้งอยากบ่ทัน
นี่มันก็ ลองขี้ฝุ่นแล้วลำโพงมันดังแห้งแห้งเด้ เออตบตบเลย มันดังแห้งเติบเลย
แต่ยังพอเห็นหน้าหมอลำก็
นั่งนี่ละสั้น นั่งนี่ละบังเอิญมันไม่หมองนั่ง
แม่น
นั่งนี่นั่งพบวาวจากสีแดงเห็น
ก็สิได้เต้นแม่นตัวเนาะ
เต้นแล้วเนาะ
โอ้ยสิอยู่บ่
เออ มามวนเนาะบ่เนี่ยมาโศกมาเศร้า
แม่น
คอยอยู่ คอยอยู่อันนั่นนอนแล้วนะ
เขาจีเด้อพอ
เตยล่าแล้วเด้อเตยล่าแล้ว เตยล่าแล้ว
นอนถ่าจ้า
อันแม่เตยล่าแล้ว เซย
เฮ็ดหยังบ่แล้วง่าย
เตยล่าแล้ว
ให้เอาดักคักๆโลด
ทายเอามันหล่นแล้ว
ให้เอาเลยดัก ให้เลยไผบอกนอน
พากันกินข้าวกินน้ำไปนี่
กินแล้วจ้า
ป๊าดทาแดกดาก นี่ละมองนี่ละชิมวนนี่ อุ้ยพุ่นน่ะ
แม่ครัวจ้าแม่
เป็นร่างพุ่น เอานอนเติมพลังก่อน
พอดีละหมอลำเล่นเรา
เออแมน แล้วก็อันนี้ขึ้นเข้ากับปลืมบึมบั่ม
ไม่ใช่การใช้ถือเลขจังบาทวันนี้
เช็ค โอ้ยพอได้ทุนคืน
นั่นแม่นทอก
เอาข่อยออกรถคันนี้มาตั้งแต่ได้ไปค้ามันออกมา10 งวดละ
นั่นแล้ว
พอกระสือลดลงลดลงดีตัวแบบ
นั่น
ยังสื่ออยู่
เออ
เอาเดี๋ยวนี้ข่อยบ่ทันได้ฮู้ว่าเลขออกตัวใด
ห้าแดกดากไปอยู่ไซมา
โอ้ยข่อยบ่ฮู้เลย
09บนล่าง51 209ล่าง51
โอ้ย บ่ถูกดอกหั่น
เอามันนี่คือใส่ผ้าใบอย่างดีบัด
ขี้ดินมันอะไร
โอ้ยยังไง
มันไง
อันจักทุ่มจักสิได้เบิ่งหมอลำ
เขาจ้างมาเล่น3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แมน
3 ทุ่มนี่เล่นเลยแม่นบ่
3 ทุ่มเล่นเลยครับ เวทีบ่แล้วก็ต้องเล่น3 ทุ่มครับ
ติโอ้ใครแน่อยู่สั่นคันมีกำหนด
ถ้าซั่นเขาสิปรับเงิน
เออ
ก็ย่านแต่ว่าบัก5 ทุ่ม6 ทุ่ม
เล่น 3 ทุ่มปุ๊บโลก6 โมงเช้าปั๊บ
พุ่นละ
ตามเวลานัดหมาย
ทีนี้พวกหมอลำพุ่นละ
ผู้ใดหนีเขาหาเงินได้บ้านี่
รอได้เลยแย่มวันตัวจริงมารอเออเดี๋ยว
เอาผู้ใดออกเขาหาเขาเก็บเงินได้จังหน่อย
ไปหนัง
ตอนเขามาฟรี เดี๋ยวไปแซ่ผู้สาวสักหน่อยก่อน ผู้สาว ผู้สาว ตอนออกเขาเก็บเงินเด้
ฮะ
ตอนเขาฟรี ผู้ใดเมื่อก่อนเขาเก็บเงิน
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ตัว
หมอรับเตยล่า คันบ่เมื่อหมอรับเตยล่าแล้วเขาบ่เก็บ คันเมื่อก่อนเขาเก็บ เจ้าต้องอยู่นี่ฮอดเช้า
จะบ่รับแบบเนี้ยก่อน
<laughs> มันสิดังได้แม่มันสิดังคักแท้เด้
ฟังนี่ก่อน ฟังคากะลาเพื่อใช้อีกสาเท่า
แต่ว่าถ้าฟังมันก่อน
มาครอบจะเห็นหน้าหมอลำเนาะ
เอิ้นคือฮู้จักกันแท้ควักมือปับปับ
ธรรมดาละ
ว่า
ไปยกัน
สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
มาแต่พุ่นล่ะครับ
มาแต่ไส
ถ่ายรูปนำเนี่ย
เอา
แต่ FC เจ้าแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
บ่แม่น FC ดอกแต่ติดตามตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้อง ไปหาเอาแนวมานั่ง ไปหาเอาแนวมานั่ง เซ็ตเซ็ตเซ็ต หาศาสตร์มาให้ผู้สาวเลยนี่ ผู้สาวบ่มีศาสตร์ ไปเอาน้ำเมียมึงก็ได้เมียมึง ไปเอาน้ำเมียมึงมาก็ได้ <laughs> อุ้ยคุณน่ะ หาแดกดากมาเตเว่นคัก
คนละวัน
มาเด้อกินข้าว กินกับหยัง ห้าแดกดัก เออบ่รับเล่นแล้วลูกแม่ นอนคักนอนแน่เว้ย โอ้คนสิหลายเด้อมัน ฮะ มาแต่สปป.ลาวบ่ มาหลายบ่เอ้ามันอยู่ไกลอยู่ติ ฮะ เอามาจังได
ไก่อยู่ครับ
โอ้หาแดกดากตัวกันนั่นนี่
FC หนองระเวียงค่ะจ้าบ้านหนองระเวียงใกล้ๆนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
อ๋อหนองระเวียง ครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุมคนสวัสดีปีใหม่
จ้า ค่ะ
บ่แล้วผมเป็นคนแถวนี้เนาะ ข้อยก็ไปซื้อแล้ว เออ ป๊าดผลพี่น้องครับ โอ้ยสวัสดีเรื่องเลขหั่น พ่อบ่ขาดทุนนี่ล่ะ มาพี่น้องมา ข้าวต้มก็มีกิน หม้องนั่งก็เย็น
ยังหาหมู่เพิ่น
เอาหยังกินหยังอ้วนสิกินหยัง หากินหยังสิกินหยังอ่ะ เอาหาขนมได้เนาะ
เอามาพี่มาให้แม่มาเร็ว
ปาดคืออยู่ไกลแต่พี่น้องเฮาทั้งพี่ จะได้เห็นบ่นี่ เห็นอยู่เนาะเออเอามวนๆ จวดจาดฟาสบึ้ม1 ทุ่มตรง คนมาเยอะแล้ว โอ้โห โอ้ สั้นสองก็มีพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะ สั้นสองมานี่พุ่นอ่ะ พี่สั้นสอง คันบ่น้ำใจก็ลงมาสั้นแรกเด้อ อยากทายก็นั่งอยู่หันตัว
แม่นพ่อใหญ่กันใช่วะ
มดโต เออ พุ่นป้าดพี่น้องคนกำลังมาพุ่น บ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับ เออบ่ต้องกดดอกเบิ่งซื่อๆก็ดีใจแล้ว เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ มาครับมา